ได้สามีดีเนยท้อง3เดือนอามเอาใจเป็นพิเศษปอกทุเรียนให้กินกับมือเนยโชติกาเผยตั้งครรภ์ได้13 สัปดาห์แล้วโดยใช้วิธีธรรมชาติดีใจเพราะเป็นลูกคนแรกในครอบครัวแต่เป็นหลานคนที่3ของครอบครัวอามซึ่งอามเอาใจมากคอยดูแลตลอดส่วนสาเหตุที่ไม่ได้บอกในครั้งที่แล้วเพราะว่าถือเคล็ดรอให้ครบ3 เดือนก่อนค่อยบอกส่วนตัวลูกจะเป็นเพศไหนก็ได้หมดและอยากมีลูก2 คนมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชันสอบติดณลานอัฒจันทร์ชั้น 3 อาคารสยามกิจสยามสแควร์พอได้เจอนางร้ายหน้าหวานเนยโชติกาวงศ์วิลาสและนักธุรกิจหนุ่มอาร์มจันทร์สิริมณีฉายเลยถามถึงข่าวดีที่สาวเนยกำลังตั้งครรภ์ว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเนยเผยว่าเรื่องลูกเนยก็ดีใจมากค่ะยิ้มจริงๆเนยรู้ตั้งแต่เราท้องได้วันเดียวแล้วเพราะเราสองคนจะนับวันกันและพอรอบเดือนไม่มา2 อาทิตย์เราก็รู้แล้วอีกอย่างเราก็ตรวจแล้วมันขีดสีจางๆเราก็ตื่นเต้นและลุ้นตลอดแต่บอกใครไม่ได้เนื่องจากคนรอบตัวเราให้ถือเคล็ดและบางทีบางคนพอครบวันน้องก็ไม่อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเรารอให้มันชัวร์จริงๆก่อนดีกว่าก็คือ3 เดือนตอนนี้อายุครรภ์ก็13 สัปดาห์แล้วจริงๆช่วงท้องแรกๆฮอร์โมนพุ่งวันดีคืนดีก็ร้องให้แต่เนยไม่มีอาการแพ้ท้องเลยเนยจึงรู้สึกว่าน้องยังอยู่หรือเปล่าและ3 เดือนที่ผ่านมาเป็น3 เดือนที่นานมากและเราก็ลุ้นบวกกับตื่นเต้นทุกครั้งที่จะไปหาหมอซึ่งเราน่าจะเป็นคนที่ไปหาหมอและตรวจเยอะสุดแล้วเพราะเราก็จะถามว่าน้องยังอยู่ไหมเราก็คุยกับเขาทุกวันและพอเราได้ฟังเสียงหัวใจน้องเต้นแล้วก็โล่งอกว่าลูกยังอยู่คือหมอบอกว่าต้องได้ยินหัวใจแล้วจะปลอดภัยถึงจะรู้ว่าโอกาสแท้งน้อยแล้วตอนนี้ก็สบายใจแล้วแต่ไปไหนมาไหนก็ยังต้องระวังอยู่ส่วนคุณพ่อคุณแม่เนยและพี่อาร์มท่านก็ตื่นเต้นและดีใจมากซึ่งลูกเราก็ถือเป็นหลานคนแรกของบ้านเนยแต่เป็นคนที่3ของบ้านพี่อาร์มแต่ว่าบ้านเขายังไม่มีหลานชายเราก็ลุ้นอยู่แต่ยังไม่รู้เพศน่าจะต้องเอาตราซาวประมาณอีก2 อาทิตย์ถึงจะรู้เพศเพราะ4 เดือนจะทราบแล้วเนยก็กะจะรอทราบเพศลูกจากคุณหมอเลยเรื่องชื่อเรื่องอะไรต่างๆก็ยังไม่คิดเพราะต้องรอดูก่อนว่าน้องเพศไหนและตั้งแต่ที่รู้ว่าท้องเพื่อนๆก็ลุ้นยิ่งกว่าเราซะอีกและเขาก็นัดกันเยอะมากไม่ว่าจะนัดเจอนัดทานข้าวก็มีเนยยังบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องรอรับขวัญหลานกันนะพวกเขาก็โอเคและก่อนหน้านี้ที่เนยเคยบอกว่าไปไหว้พระเราก็ไปไหว้ขอพรปกติแต่ไม่ได้ขอน้องเลย เนยก็กะว่าเดี๋ยวถ้าเราทำไม่ได้จริงๆค่อยไหว้พระขอน้องแต่ครั้งนี้เรามีน้องด้วยวิธีธรรมชาติและความสามารถของเราเลย ยิ้มแต่ก็แอบนับวันให้ตรงนิดนึงคือเนยก็คิดว่าถ้าเรามีได้ภายในปีนี้ก็จะดีเพราะเราก็อุตส่าห์เบรกละครยาวและเราก็เป็นคนชอบทำงานพอเราเบรกละครก็เลยอยากให้น้องมาเลยพอมาแล้วก็สมใจแล้วค่ะกับเรื่องคลอดด้วยวิธีไหนยังไม่ได้คุยกับหมอเลยยังไม่คิดไว้เลยเพราะเราต้องปรึกษาหมอว่าน้องตัวเท่านี้หรือขนาดตัวเราได้หรือเปล่าส่วนเรื่องงานของเนยด้วยความที่เราไม่แพ้ท้องก็เลยสามารถออกงานได้ปกติแต่ก็เลือกเป็นบางงานที่มันไม่ adventure เกินไปแต่งานละครตอนนี้เนยไม่ได้รับเนื่องจากมันใช้เวลานานแต่มีไปถ่ายรายการถ่ายอะไรปกติค่ะด้านอาร์มกล่าวต่อว่าก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นด้วยเราสองคนก็เห่อน้องพอๆกันแต่เรื่องเพศน้องจริงๆผมได้หมดจะเพศไหนก็ได้แต่ผมอยากมีสองคนครับจริงๆตอนที่เนยฮอร์โมนพุ่งเราก็พยายามฟังมากขึ้นเป็นผู้ฟังที่ดีเขาอยากกินอะไรเราก็พาไปกินดูแลเขาเป็นพิเศษมากขึ้นอย่างก่อนหน้านี้เนยไม่กินทุเรียนแต่พอท้องเขาก็บอกว่าทำไมอยากกินก็ไม่รู้ผมจึงไปซื้อและมาปอกให้กินแต่เรื่องงานเขาก็ยังออกจากบ้านไปทำปกติเหมือนเดิมเราก็แค่ต้องดูแลตอนขึ้นลงบันไดด้วยความที่เนยเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆผมก็จะบอกให้ทำช้าๆหน่อย